มาออกแล้วคราวนี้เยโรสปีดตามด้วยตีใหญ่ คราวนี้เยโรสปีดตีใหญ่ คราวนี้ตีใหญ่เยโรสปีด แรงขึ้นมาด้วยหมายเลข9คทา ด้านนอกครับ หมายเลข1เพชรมรกตครับตอนนี้ตีใหญ่เยโรสปีดคัดแล้วก็ เพชรมรกตครับ คราวนี้ ตีใหญ่ด้านไหนครับเยโรสปีด คราวนี้ตีใหญ่เยโรสปีดด้านนอกเพชรมรกต คราวนี้ ตีใหญ่ ตีใหญ่แรงขึ้นมาด้วยคาถา ตีใหญ่ ตีใหญ่ครับหมายเลข6เยโรสปีดคาถา แล้วก็